เรากำลังเดินทางไปที่ไหนคะ เงียบ หลับใช้คุย
เรากำลังจะเดินทางไปที่
สนับสนุนการเดินทางโดย
กานัมคลินิก
กังนัม และอีนี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไปด้วยอ่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สอง ตอนนี้เราอยู่กันที่คำสิงโฮมสเตย์นะคะ เมื่อคืนเดินทางมาถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง คือเดินทางตั้งแต่แปดโมงอะ เราก็แบบแวะนู่นแวะนี่ เช้านี้ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะ ออกเดินทางไป น้ำตกกัน พร้อมไหมคะ เฮ้ย ทำไมใส่ดำหมดเลยวะ
มันเป็นพันโทนครับ
เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีดำปะเนี่ย เราใส่เขียวคนเดียวเลย พร้อมยุ่ง
กระเป๋าไหนใส่รถตู้นะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ขึ้นรถ นี่คือ รถของเรา
ไม่มีใครนั่งหน้าหรอ นั่งหน้าหนึ่งตำแหน่ง
นักเรียนหญิงล้วน วันนี้คุณครูพามาทัศนศึกษาค่ะ น้องหญิง happy
น้องหญิง น้องหญิงมาอีกแล้วเหรอ
น้องหญิงทุกคนเลยเนี่ย น้องหญิงชอบถักเปียนะ รู้ไหม ครบยังคะเก้าคน
นับตลอดนับ
หนึ่งอ้าว
เอาใหม่ นับตลอดนับหนึ่งสอง
ครับ
ห้าหก
เอาใหม่นับตลอดนับหนึ่งสอง
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
หลังจากนั่งรถมา สักพัก เราก็แวะจุด ขายของเพื่อมาซื้อรองเท้าสตั๊ดดอย มีไหมคะ นี่ ไซส์สามสิบเจ็ดค่ะ
หมดตรงเล็กกว่านิดนึง
ต้องเล็กกว่ารองเท้าปกติ
มันจะมันจะใหญ่กว่าเบอร์หนึ่ง
งั้นสามหก
เล็กสุด
คู่เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบบาท ถูกมากลดได้ไหม
อินเสิร์ตรองเท้านะคะ คือรองเท้าเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นเหมือนไอ้นี่ไง เหมือนฟุตบอล แต่เขาเรียกสตั๊ดดอย น้องหญิง happy นั่งรถจากคำสิงมา ที่นี่เรียกว่า กุยเลอต่อ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสี่สิบนาที กำลังรอพี่ลูกหาบเขาเอาของขึ้นสำหรับใครที่อยากจะแบกเองก็ได้หรือว่าใช้ลูกหาบก็ได้นะคะ กิโลละเท่าไหร่นะ
กิโลละเจ็ดสิบครับ ไปกลับนะ
กิโลละเจ็ดสิบไปกับของก็จะมีของกินกระเป๋านะคะ ที่เราพกก็จะเป็น day pack ก็มีของจำเป็นต่างๆ แล้วแต่คนว่าจำเป็นอะไร อย่างของเราก็มีน้ำมีขนมกันแดด อันนี้เป็นเสบียง เดี๋ยวดูดูว่าชั่ง day pack ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะห้าครึ่งบ้าปะเนี่ย ขนมล้วนเลยอ่ะ มีแต่ขนมกับน้ำเลยอ่ะ ก่อนที่จะขึ้นก็จะต้องลงทะเบียนด้วยนะคะ ต้องเขียนทุกคนไหมคะ
เขียนทุกคน คนเลยครับ
เท่าไหร่อะคะ
พี่โกรธใจเหรอครับ
จ่ายแล้วครับ แล้วก็เขาตั๋ว
นี่ ค่าเข้าคนละเจ็ดสิบบาท นี่ก็เคยมาแล้ว แต่ก็ไม่ถึงมะม่วงสามหมื่นเหมือนกัน
ทริปนี้เลยค่ะ
ทริปนี้ก็จะไม่ถึง
ผมมาแล้วครับถึงแล้วด้วยแต่มาอีก
เราจะถึงไหมคะรอบนี้
ต้องถึงครับวันนี้ผมจะมา drive ทุกคนให้ถึง
เราเริ่มเดินกันแล้วในเวลากี่โมงคะ สิบเอ็ดโมงสิบสามนาที เริ่มเดินก่อนคนอื่นเขากับน้องอัน
เราใช้เวลาเดินกี่โมงคะ
เขาบอกว่าไม่เกินสองชั่วโมง ปกติไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ
อ่าฮะแต่ แต่เราอ่ะ
ถ้าไม่ปกติก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่เหรอ แล้วเราเดินไปทางไหนอะ ซ้ายหรือข้ามไปนู่น หรือซ้ายไปนี่ เราจะพยายามไม่เปียกที่สุดที่จะทำได้ ต้องลุยแล้วเหรอ เปียกแล้ว
มันต้องเดินลุยน้ำมันถึงจะสนุก
ระยะทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงเบสที่เราจะพักนอนกันประมาณสี่กิโล สามสี่ กิโลประมาณนี้นะ ทางก็มีร่มเงาบ้าง แล้วก็มีน้ำขังบ้าง ก็ต้องเดินลุยน้ำ ถ้าเพื่อนๆมาก็เอารองเท้าที่มีพื้นดอกยางที่ค่อนข้างลึกนะคะ จะได้เกาะพื้นดีๆ แล้วก็ไม่ลื่น อันนี้ก็เดินลุยน้ำไปนะคะ ตัวแห้งแต่ว่าเท้าเปียกตลอดเวลา มันจะมีแบบน้ำเป็นช่วงๆ บางช่วงเนี่ยก็เกือบจะครึ่งแข้ง บางช่วงก็ตาตุ่ม นี่ อันนี้ลึกนะ อันนี้ครึ่งแข้ง แล้วทางก็จะเป็นโคลนๆแบบนี้ แล้วก็เวลาดูก็มีป้ายเป็นแยกๆ เราไปทางนู้นเหรอคะ
อันนั้นมันจะไปออกทีรอซูครับ เฮ้ยต้นเลื่อนเหรอ
อย่าบอกใครดิ
เราเดินมาถึงด่านแล้ว บัตรเข้าที่ ตอนลงทะเบียนนะ เราต้องมายื่นให้เจ้าหน้าที่นี่ แบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยห้ามขึ้นเกินหกโมงเย็น สู้สู้ สู้สู้ ทำไมขี้โกงอ่ะ
ในเมื่อเรานั่งรถได้เราจะเดินทำไม
ร้องเพลงชาติก่อนกลับมา คนไทยหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่ายเลย
หลังจากที่ผ่านด่านตรวจเข้ามาเราก็มาถึง เซเว่นสุดท้ายนะคะ ร้านแม่ไก่ แม่ไก่ก็จะมีขายน้ำดื่ม แช่เย็น มีมามงมาม่า มีไวไว กุ้งเยอะมาก ทำไมขนเยอะอะ
ก็บุ้งไม่ได้ไปกังนัมคลินิกไง
เพราะว่าไม่ได้ไปกังนัม ถ้าไปกังนัมก็จะ เรียบเนียน อุ้ยทำไมเยอะจริงเลยนะ ตอนนี้ บ่ายโมง สี่นาที จะถึงแคมป์แล้ว เราออกเดินทางตอน บ่าย เอ้ย ตอนสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
สิบกว่า ก็ เกือบสองชั่วโมงก็ถือว่า เป็นการเดินที่ปกติอยู่ นู่น แคมป์
สีฟ้าฟ้า
สีฟ้าฟ้านู่น สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่เคยมานะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นไฟชีเขากางไว้เป็นพื้นที่ส่วนกลางเผื่อกินข้าวอะไรกันอย่างนี้นะ นี่ มีหลายเต็นท์มาก เขากางไว้รับรองวัน หยุดวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเรามาวันธรรมดา คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <sighs> นี่ อันนี้มีแค่ด้วย อันนี้ของเราเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเรานอนตรงไหน
นอนไหนเอ่ย
ได้หมดเลยอันนู้นก็สีน้ำเงินเดี๋ยวเรานั่งกินข้าว
อ๋อ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งกินข้าว
ได้นะ
ที่เขาขุดไว้อย่างเงี้ย เพราะว่า เป็นรางน้ำ กันน้ำฝนตก มันจะได้แบบว่าไม่ท่วม
เราเดินไปทั้งหมด สี่กิโลหกสิบสาม หกร้อย สี่กิโลหกร้อยเมตรกับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีครับ
อุ้ยเร็วมากอ่ะ
อ๋อแปลว่าเราเป็นคนปกติ เป็นคนปกติ
สองชั่วโมง
กินข้าว กินข้าว แวะกินข้าว ข้าวไข่เจียว
ไข่ดาว เอาใหม่
แวะกินข้าว ข้าวไข่ดาว
มีกะเพราด้วย
แล้วก็มีกะเพราคะ
น่ากินมากค่ะไข่ดาว
น่ากินหรือหิวคะ
หิวมาก
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเรากำลังจะเดินไปที่
ต้นนอนลำโพงมาปะ เออเปิดเลย
น้ำตกรูปหัวใจนะคะ ทุกคนก็แปลงร่างกันเรียบร้อยแล้ว
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉัน ไปละ พร้อมครับ
ระยะทางไปน้ำตก รูปหัวใจ สามกิโล ตอนนี้ประมาณบ่ายสองสิบนาที ไป ต้นไม้ใหญ่เพียบเลย เขียวชอุ่มมาก เริ่มมีแบบฝนปรอยๆ ข้างบนเริ่มแบบ หมอกเยอะ <sighs> รู้แต่ตอนนี้คือเหนื่อยมาก ใจ สู้หรือเปล่า สวยมาก
ใกล้ถึง
ชอบอ่ะ นู่น ตอนนี้หนึ่งในสมาชิกทริป ถอนตัวไปแล้วหนึ่งคน จะถึงแล้ว เห็นน้ำตก ข้างหน้าแล้ว ขอกำลังใจหน่อย นี่ สวยมาก ดู นี่คือน้ำตกรูปหัวใจ เปโตะลอซู วันนี้คนน้อยมาก โล่งๆเลยค่ะครู เปโตะลอซู นี่น้ำตกรูปหัวใจเราเดินมาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแวะเล่นแวะถ่ายรูปแล้วฝนก็ตกตลอดชุ่มฉ่ำกันไปซื้อ เสื้อกันฝนมา แต่ว่าลืมอยู่แคมป์ก็ถ้าใครมาเขาก็จะมาถ่าย ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นน้ำตกรูปหัวใจ
คุ้มค่าเนาะ
สวยมาก ถ้าใครมีแรงแล้วก็ชอบเดินป่า แล้วก็เดินไม่ยากเราว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวจะรอเพื่อนๆมาแล้วก็จะมาถ่าย group shot กันตรงนี้ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกรั้วพวกเอ่อเชือกเราก็ถ่ายในขอบเขตที่เขากำหนดไว้อย่าโลดโผนอย่าทำอะไรแบบอย่าเสี่ยงนะ การเดินทางไม่ว่าใด ๆ ก็ตามแต่จะบนน้ำบนบกบนเขา ความปลอดภัยของเราเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคน
หนึ่ง
อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งวงกินข้าวกัน กินข้าวกินข้าวกินข้าวมีอะไรบ้าง ต้มยำขาหมูเหรอคะ อันนี้อะไรคะ
ไส้กรอกแดงแห่งตำนานครับ
ไข่เจียวกรอบๆเออไข่เจียวน่ากินมาก
โหน่ากินมาก
อันนี้อะไรอ่ะผักกูด
ผักกูดหมูกรอบ
เฮ้ยนะขอถามเขาก่อนทำอะไรคะ
ตั้งวงครับ
นานแล้ว เขาตั้งวงนานแล้ว อันนี้เป็นกะหล่ำไข่ลาบหมู หิวหิว จะบอกว่าใครมานะ ให้เตรียมชุดมาอาบน้ำน้ำตกคือโคตรฟิน ดีมาก แล้วก็อย่าลงมาค่ำมาก เพราะว่าบางทีมันมีหมอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบมืด เราลงมาถึงกันตอนหกโมงครึ่งแล้วก็แบบกลับแคมป์มาอาบน้ำนับเลขซ้ำขึ้นสามหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้ลองให้ดู
test test
เปิดร้านขายกับข้าว
ตอนนี้หกโมงกว่า โบมาไม่ไหว ก็เลยส่ง ผมมาแทน แล้วก็ต้น
รับเมเพื่อนอีก
แล้วก็ข้างหน้า เหลือโดก้อย อัน อิ แล้วก็ออฟ
สาระความรู้นะครับ
เอ้ย
ริบบิ้นฟ้า วัดไว้ทำอะไรครับ อันนี้ก็คือ การหลอกวัว ด้านล่างเขาก็จะเนี่ยลวดเนี่ยเขาจะปล่อยไฟ แล้วเขาก็ให้มันจำสัญลักษณ์ริบบิ้นฟ้าว่าไอ้ลวดนี่มีไฟนะตรงนี้ พอมันมาเจอไอ้พวกเนี่ยมันก็จะไม่กล้าผ่าน
อ๋อ หมื่น
ชันมาก เขาชิดอก
มันชันแบบสูงอย่างเดียว
ชันมาก
ตอนนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเราก็ใกล้จะถึงยอด หมื่นสองพัน แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเรากำลังใกล้จะถึงยอด หมื่นสองพัน แล้ว ดู ตอนนี้ทุกคนกำลัง เล็กลังอยู่ครับ ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ ค่อนข้างชันที่สุด ตั้งแต่ที่เดินขึ้นมานะครับ จนถึงยอด หมื่นสองพัน แต่ว่า เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะมีชันกว่านี้หรือเปล่า จริงๆ ถ้าเกิดหมอกหายไปนี่วิวข้างหลังอลังการมากเลยนะครับ เหนื่อยแต่สนุก ไป ไปกันต่อ โอ้
สวยมากอะ
ว้าว เฮ้ย เปิดครับ เปิด
ว้าว
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
คุณพี่ตี
เปิดแล้ว เปิดแล้ว นี่นะครับ น้ำตกรูปหัวใจ
ใช่นี่ถ่ายตรงไหนอ่ะ
น้ำตกรูปหัวใจเรา
และตอนนี้นะคะ เดอะแก๊งก็ลงมาแล้ว เราก็เลยมาอาบน้ำกัน <laughs> นี่เราจะพามาดูสปาธรรมชาติ แล้วก็น่าจะปิดที่นี่เลยนะว่าสามวันสองคืนเป็นยังไงบ้าง เพราะพรุ่งนี้เช้าก็คือตื่นกินข้าวแล้วก็เดินกลับแล้ว
เดินกลับละ
ทางก็คือทางเดิมนะคะ
ใช่ ใช่
เซ็กซี่ไหม แล้วทริปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Just thinking about simple times when we was kids, walking up and down those misty hills. She's a small town pride. Oh, when she sang a song, she made the grown men cry.
โอ้พี่พี่มาไม่ถึงไม่ได้นะ พี่จะมาแก้มืออีกรอบเหรอ ไม่มาแล้ว พี่ก็ต้องเอาให้ถึงที่
สวัสดีครับนะครับเอาใหม่ สวัสดีครับคุณกิติครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ยอดหมื่นสองหมื่นสองแล้วนะครับผู้ประสบภัยของเรานะฮะ
Oh, they never tell you when you grow up, baby, yeah, you grow up so fast. No, they never tell you some things, darling, yeah, some things just don't last. And I could have been the one to be your friend.